เร็วๆขาเตะแรงๆหน่อย เออขาเตะแรงๆหน่อย
มาพี่พลอย
เร็วๆ ฝั่งต่อเต่านี่ทำไมช้าจัง เออ เร็วๆ
เฮ้ย
แม่ผมเจอเพื่อนผม
เร็วเร็วเร็ว
ขี่คอกันน่ะ แล้วแม่งเสือกร่วง
เอาใครเตะผมเฮ้ย
แม่เดินชม
นี่ใคร
ต่อหัวเลยน้องเอกกำแน่ๆ
เร็วเร็ว เกาะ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  เกาะเกาะเกาะ เออ โอ้มาเกาะอะไรเยอะแยะล่ะ
แต่เคสมันก็ดึงปลายโคมไปแล้วหวีแล้วกลับใช่ป่ะแล้วก็ดึง
อะไรลูก